สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ ก็ลูกไส้ข่อย สวัสดีค่ะ จันตั้ม ซ้อมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เมียนของ เมียนของ กำลังพากันเลิกค่ะพี่น้อง กำลังเลิกซ้อม อันได้เข้ามาซ้อมอยู่ในออฟฟิศ เพราะว่าฝนตกนะคะ ฝนตกรินบ่เซา อากาศข้างนอกอย่างเย็นเลยพี่น้อง แบบเย็นแบบหนาว เหมือนเปิดแอร์เลยนะคะ <laughs> เย็นมากนะคะ กินข้าวแลงแล้วก็พากันมาซ้อม ซ้อมเสร็จแล้วก็เก็บของนะคะ ขึ้นบ้านแล้วอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็สิไปเรียงโน้ตเรียงหยังไว้จังซี้นะ อย่านะ ห้ามเปิดแอร์นะ <laughs> โอ้ ลดแอร์ ลดแอร์เนี่ย ลองเปิดประตูดิ ลองเปิดประตูดิ ข้างนอกฉ่ำกว่า <laughs> มีแววว่ามื้อนี้มีคนจะบ่อาบน้ำ เออ ปกติก็บ่อาบอยู่แล้วนะ ค่ะ <laughs> น้องมิกกีตาร์ชาแนล เป็นมือกลองเหรอคะ
อ๋อ ตีเล่น
เปลี่ยนเลย ลองสิ กลองซันวิวใหญ่ ชุดซ้อมนี่ ชุดซ้อม เปิดกลอง สมชื่อว่ากลองอีหลีนะ กลองเอเล่อยู่นี่ โอ้ จันตวยกำลังเครียดเลย แกะเพลงกำลังเครียดเลยนะคะ กำลังเคร่งเครียดเลยกับเพลง สุดยอด ทีมคอสตูมก็เพิ่งแยกย้ายนะคะ เพิ่งแยกย้าย ทางคุณก็กำลังเครียดๆ พอตอนได้ดมยาเลยบัดนี้ <laughs> อีพ่อของเขาคือได้ดมยาเนาะบัดนี้เนาะ คือได้ดมยา ปวดสมองเลย เพลงไหน ยังเครียดเลยนะคะ เพลงหลายๆ ไปซะ เหนื่อยเลย อยู่ข้างใน หนาว พอเปิดแอร์จังไหนคือหันใจออกพวกนี้ แอบดูเนอะ ใครเห็นไหม พอเปิดแอร์แม่จังไหนคือหันใจออก
มันหนาวพี่
เออ
มึงเนี่ย
หันใจบ่ออกเด้นี่ เธอแง้มประตูไว้นิดนึง
โอเคครับ
ไปฉีดวัคซีนมานะ ยังบ่ฟื้นดีนะคะ แล้วเมื่อคืนนี่ก็ไข้ขึ้นเนอะ กำลังเคร่งเครียดเลยนะคะพี่น้องคะ จั่งซี้ล่ะ ซ้อมบอสเพิ่นจะขึ้นไปบ้านแล้ว เพิ่นต้องไปเฮ็ดอีหยังหลายอย่างนะคะ ก็เลยแยกย้ายกันพักผ่อนซะก่อนมื้อนี้ มื้ออื่นก็มาพบกันค่ะ บ่ว่าสิเป็นน้าหนิง บ่ว่าสิเป็นน้องเตย บ่ว่าสิเป็นศิลปินท่านอื่นนะคะ น้องแคมจั่งซี้นะคะ มื้อนี้น้องน้ำตาล น้องโกกีนะคะ น้องเคส น้องตุ้ยก็มาซ้อมกันนะคะ บอสทั้งสองท่านนะคะ ก็รับผิดชอบนะคะ เพลงของใครของท่าน <laughs> น้องๆ ทุกคนมีแบบพัฒนาการดีขึ้นนะ ตามที่แบบขนาดมีมาอยู่บ่โดนนะคะ ก็ยังเห็นแบบน้องๆ เขาโอเค เก่งขึ้นนะคะ เก่งเก่งนะคะ แบบว่าคือน้องมีความพยายามนะคะ มีความพยายามทุกคนเลย เพราะว่าอันน้องน้ำตาลจั่งซี้ก็อันมาถามพี่หมี อันคนร้องเสียงบ่ดี จะร้องเพลงเสียงดีเสียงม่วนได้บ่ ได้ ซั่นน่ะ แบบถ้าเฮาขึ้นอยู่กับเฮา ขึ้นอยู่กับคนเนี่ย ถ้าขยันฝึกฝนจั่งซี้ เฮาก็สามารถทำได้นะคะ ก็ให้กำลังใจน้อง น้องเอจั่งซี้คือกันนะ แม่หมีร้อง เพิ่นจะมักเอิ้นแม่หมีนะ เพิ่นมักเอิ้นแม่หมี ว่าเอิ้นอาแพรเอิ้นแม่หมี น้องเคสก็เด้อ แม่หมีต้องมีร้องแบบนี้แบบนี้จั่งซี้นะคะ น้องก็ปรึกษา โกกีก็คือกันนะคะ มาถามน้องสิ ทุกคนนะคะจะถามนะคะว่าจะร้องแบบใดแบบใด น้องโกกีก็บอกว่าตรงนี้แบบนี้แบบนี้บ่ พี่หมีได้บ่ โอเค เยี่ยมเลยค่ะ ทุกคนเยี่ยมมาก เฮาก็ซอยกันนะคะ ซอยกัน เพิ่นเสี่ยวเพิ่นสู้กัน <laughs> เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นบ้านไปพักผ่อนแล้วค่ะ มื้อนี้อากาศเย็นนะคะพี่น้องคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเย็นอีหลีพี่น้อง เย็นเย็นปนกับฝนแม้คือปลายฝนต้นหนาวนะคะ ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางใกล้ทางไกลนะคะ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้นะคะ แบบอากาศคือสิเย็นกว่าบ้านเฮาหลายนะคะ บางท่านเห็นบอกว่ามีหิมะตกด้วยนะคะ ใส่เสื้อหนาๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็อาบน้ำก็คือสิเซ็นไว้ <laughs> อาบบางส่วนนะคะพี่น้องค่ะ อาบบางส่วน <laughs> อันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเฮากับตั้งแต่มีลูกมา ตั้งแต่เป็นคุณแม่มาก็รู้สึกว่าอาบน้ำเย็นมันสิสะบั้น มันสิสะบั้นอีหลีค่ะพี่น้อง บ่ได้ตั้งเป็น ตอนแรกก็คิดว่า โอ๊ย มันสิเป็นอยู่บ่ อีหยังประมาณนี้ เห็นแต่เขาผู้เฒ่าเพิ่นว่านะ อาบน้ำแล้วหนาวสะบั้น แต่วันนี้พอมาเจอกับเจ้าของ โอ้ แม่นความเพิ่นว่าอีหลีนะคะ เพราะว่าฉะนั้นแล้วเราอย่าไปฝืน ไม่ฝืนดีกว่านะคะ อาจจะต้มน้ำอุ่นอาบก็ได้เด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพนะคะ รอบที่ 26 นี้นะคะ เป็นวันเกิดของน้องนาริตะค่ะ พี่น้องคะ มาเป็นกำลังแรงใจให้กันทุกท่านทุกคนนะคะ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์ของเฮานะคะ อุ่นหนาฝาคั่งคือเก่านะคะ หรือว่าจะเป็นรอบต่อไปกะวันเสาร์เลยนะคะ พี่น้องคะ กะคือบางทีบางท่านนะคะ อยู่บ้าน เห็นหลายหลายท่านนะคะ ทักแชทมาบอกน้องว่าเพิ่นติดโควิด หรือว่าอยู่ในช่วงกักตัวจั่งซี้ บ่รู้จะเฮ็ดอิหยังนะคะ เพิ่นก็เข้ามาเบิ่งหมอลำนะคะ รอบนี้นะคะ มีตั๋วฟรีนะคะ พี่น้องคะ ผู้ใดอยาก คือท่านที่ไม่มีกำลังซื้อจริงๆนะคะ อยากดูนะคะ คือทักเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นแม่ยุ้ยหรือว่าจะเป็นคุณย่าน้องนาริตะนะคะ เพิ่นก็แจกตั๋วฟรีนะคะ ลองทักไปถามดูได้นะคะ สอบถามดูได้ ส่วนท่านที่มีกำลังซื้อก็ช่วยๆกันนะคะพี่น้อง แล้วก็บอสก็จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะ ไปทำบุญด้วยนะคะ ว่าจะเป็นน้องแคทมี่นะคะ น้องแคทมี่ไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยนะคะ น้ำท่วมนะคะ แคทมี่กะนางกับเห็นบอกว่าขับเจ็ตสกี แล้วเจ็ตสกีคว่ำนะคะ ก็เป็นห่วงน้องอยู่ ก็ทักแชทถาม บ่ทันเห็นนางตอบ นางบอกว่าไปหาหมออยู่นะคะ ทักน้องก็คือสิยากอยู่ บ่ทันเห็นตอบนะคะ เป็นจั่งใดแน่ ถามไปจนหาคำตอบบ่บอก <laughs> ถามไปเป็นจั่งใดแน่ ยายยังดีขึ้นยัง น้องมีก็ถามน้องไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้บ่ทันเห็นนางตอบนะคะ ก็เป็นห่วงอยู่ เป็นห่วง เพราะว่าเพิ่นบางทีมาไลฟ์จั่งซี้นะคะ กลับบ้านดึกๆ ก็เป็นห่วงนำทาง เพิ่นขับรถนะคะ ขับรถกลับผู้เดียว โอ้ ข้างนอกเย็นอีหลีพี่น้อง ลองออกมาข้างนอกนี่ ฝนตกรินพร้อมเด้อค่ะ ฝนตกรินพร้อม เบิ่ง เปียกเอเล่อยู่ค่ะนี่ แล้วอาจารย์สันเพิ่นก็เอาไฟขึ้นไปติดเลยเด้ แต่ว่าก็มีผ้าเต็นท์นะคะ ผ้าเต็นท์อันปกช่วงที่ติดไฟอยู่นะคะ อันนี้โตนเนาะพี่น้อง ชีวิตหมอลำแหม คันฟ้าฝนบ่เป็นใจก็จั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> แล้วก็มื้อนี้ก็ไอ้พรลาวก็แก้ไขไฟตรงครัว ตอนแรกก็คิดว่า อันบ่เป็นหยังนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าแบบ โอ้ สงสัยไฟการไฟฟ้าดับ ทีนี้พอมันติด มันดับ มันติด มันดับจั่งซี้นะ ก็เลย เอ๊ะ มันบ่แม่นแล้ว น้องมีก็เลยนั่งเบิ่ง นั่งพิจารณาเบิ่ง จักหน่อยไฟแตกตรงคัทเอาท์นั่นล่ะ <laughs> ก็เลยได้อันบอกอ้ายลาว เพราะว่าย่างอ้อมบ้านเบิ่งแล้ว เอ้า ไฟตรงนี้ก็ติด ตรงนี้ก็ติด ตรงนี้บ่เป็นหยัง ว่าซั่น ก็เลย อ๋อ สงสัยเป็นตรงนี้นะคะ ก็แก้ไขเรียบร้อยค่ะ ติดเบรกเกอร์ให้นะคะ เปลี่ยนคัทเอาท์ออก เพราะว่ามันอายุการใช้งานนานจริงๆค่ะพี่น้อง หลวมนะคะ น็อตหลวม แล้วก็ทำให้เกิด มันเป็นไฟ มันเกิดอาร์ค แล้วก็สปาร์คเป็นเปลวออกมาเลย คือพี่น้องเห็นแล้วค่ะ มันก็อันตราย แล้วก็ปลอกสายไฟตรงนั้นก็ไหม้ไปแล้ว กรอบแล้วนะคะ ได้ตัด ไอ้เราก็ได้ตัดออก แล้วก็เอาเข้าไปใหม่ ตัดต่อใหม่ <laughs> บ่แม่นต่อ บ่ได้ต่อ คือตัดส่วนนั้นออก แล้วก็ดึงลงมาอีกนะคะ โอเค ปลอดภัยเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้อะเดิกแล้วค่ะพี่น้อง เดิกแล้ว <laughs> กำลังสิแยกย้าย รอเบิ่งฝนจักหน่อยก่อน เทื่อฝนเซานะคะ ตกริน แล้วเบิ่ง เว้ย อากาศเย็นปนหนาวนี่คักอีหลีเด้อค่ะ นี่ ฝนตกริน เย็นอีหลีค่ะ น้องมีกะสิขึ้นบ้านคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
หน้าประตูอยู่นะ ประตูหน้าบูธหน้าบ้านนะ
โอเคนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปจนจบ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพวกเราชาวแสงทองฟินแลนด์นะคะ พี่น้องคะ รอบ 26 นี้เจอกันนะคะ วันที่ 19 นะคะ วันเกิดน้องนาริตะนะคะ จังใดก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ